Wild Fever.
สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับทีมงานออนไลน์นะครับ วันนี้นะครับผมเรามาดำน้ำยิงปลากันนะครับนะครับ แต่ว่าเป็นน้ำจืดนะครับผมห่างทะเลบ้างนะครับผมนะฮะเมาคลื่นนะครับผมนะฮะนี่ครับสภาพพื้นที่ดำน้ำที่เราจะดำน้ำนะครับผมก็ไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่านะมันจะใสมันคงไม่ใสเหมือนน้ำทะเลหรอกนะครับผมจะลองดูว่ามีปลาอะไรบ้างนะอืมเราจะลองดำไปแค่ครึ่งเดียวนะครับผมจะไม่ดำมาเยอะนะแต่ว่าบ่อน่าจะลึกอยู่นะครับผมตรงตรงกลางๆนี้เนาะครับก็ไปกันเลยมาดำกันเลยดูว่ามันจะได้ปลาอะไรไปกินบ้างนะครับผมอ่ะไปโดดน้ำเลยครับไปครับก็น้ำก็ไม่ค่อยใสเท่าไหร่นะครับผมแดดวันนี้แดดไม่ค่อยมีนะครับก็ต้องค่อยๆว่ายไปนะครับไปเร็วไม่ได้ครับฝุ่นขึ้นเราดำน้ำไม่ลึกนะครับผมน้ำลึกเราจะมองไม่เห็นเลยนะครับผมตอนนี้ก็ดำเฉพาะริมๆขอบๆนะครับเลาะไปเรื่อยๆนะครับผมอ่าเจอแล้วครับรังปลานิลนี่ครับรังปลานิลนี่ครับมันต้องอยู่แถวๆนี้ครับมันจะไปไกลจากนี้ไม่ได้ครับนะครับต้องลองหาดูนะครับผมนี่ครับรังปลานิลนะครับไม่ได้วางไข่แต่อย่างใดนะครับไม่ได้เลี้ยงลูกปลาแต่อย่างใดนะครับผมนะครับแค่ทำรังเฉยๆนะครับผมครับตัวคงอยู่ใกล้ๆแต่แถวนี้นะครับผมนี่ครับหลบอยู่นี่เองครับหลบอยู่นี่ครับโผล่มาจากไหนไม่รู้ครับหลบเก่งมากได้แล้วหนึ่งแต้มครับมาจากไหนไม่รู้ครับนี่ครับมันจะอยู่แถวๆนี้นะครับผมมันจะไม่มันจะไม่ไปไกลจากรังมันนะครับ
นี่ครับ มาโลกว่าครับ โลกว่ากว่าโลกว่ากว่า น่าจะนะแต่เกินโลอยู่แล้วแหละตอนนี้ โอเคหนึ่งแต้มครับ
ครับ เราก็ หาต่อครับ นี่ครับปลาดุกไซส์ใหญ่มาครับ โอ้โหใหญ่เกินครับ กินไม่หมดครับ ไม่กล้ากินด้วย เลยปล่อยไปครับ นะถ้าเอาเอาตัวเล็กกว่านี้ดีกว่าครับ เจอเจอแล้วครับ นิ่งน้ำอยู่ครับ ครับไม่ค่อยกล้าไปใกล้นะครับผม โอเค ได้แล้วครับสองแต้มครับ
ไซโลครับ น่าจะมีโลกว่า โอ้หางาน โอ้โห โอเคครับ แต้มแต้มสองครับ สองแต้มก็เหนื่อยแล้วเนี่ย โอเค
ไปครับไปต่อครับ ดุกดิกดุกดิกอยู่ข้างหน้าครับ ดุกเล็กครับเอาได้กินได้อย่างนี้ได้อยู่ สามแต้ม เราต้องกลับมันก่อนนะครับผมมันจะเย็นแล้วตอนนี้ นะครับผมสามแต้มพอครับวันนี้ นะครับนินสองดุกหนึ่ง ก็พอได้ข้าวกับข้าวนะครับผม โอเคครับผม ครับผมก็วันนี้ได้มาสามแต้มนะครับผม ก็ปลานิลสองปลาดุกหนึ่งนะครับผมปลาดุกเอาไปย่างก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ ก็เหลือแต่ปลานิลนะครับผมเอากลับไปฝากแม่บ้านนะครับผม ก็ อ่าได้มาสามแต้มนะครับผมสนุกนะครับดำ บ่อนี้ เป็นบ่อธรรมชาตินะครับผมบ่อนี้จังหวัดจังหวัดพังงานะครับนะครับ อ่าเป็นบ่อธรรมชาติแล้วก็ ปลาก็ตอนหน้าฝน ก็จะข้ามมาวางไข่ในนี้นะครับผมจะมีปลาเยอะและอนาคตจะเป็น บ่อตกปลาด้วยนะครับผมของป๋าอ๊อดนะครับผม ป๋าอ๊อดผาตะวันนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรป๋าอ๊อดไว้ ด้านล่างนะครับผมใคร สนใจอยากยิงปลาก็ได้นะครับผมสนใจอยากตกปลาก็มานะครับผมครบวงจรเลยที่นี่นะครับผม นะฮะแล้วปลาเยอะนะครับผม เป็นปลาธรรมชาติไม่ได้ให้อาหารเลยแม้แต่น้อยกี่ปีแล้วไม่รู้สิบกว่าปีแล้วนะครับผมที่ไม่ได้ให้อาหารมันโตเองธรรมชาติหากินเองโดยธรรมชาตินี่ครับบ่อป๋าอ๊อดนะครับผม ก็ฝากบ่อ ป๋าอ๊อดไว้ในดวงใจของทุกท่านด้วยนะครับผมนะฮะวันนี้ ของแท้ครับแน่นอนเลย มีตัวจริงๆครับนี่ครับมีตัวแน่นอน นะครับผม ก็น่าน่าน่าจะเป็นปีหน้านะครับผมที่จะเปิดเปิดบ่อนะเพราะว่า ต้องใช้ แมคโครมาเกลี่ยพวกผักอะไรพวกนี้ก่อนนะครับผม ใครอยากยิงปลาก็มีบ่อให้ยิงนะครับผมเห็นป๋าบอกผมว่า ป๋าจะทำบ่อยิงปลาด้วยนะครับผมนะฮะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ ขอตัวกลับไปกินปลาก่อนนะครับผมเหนื่อยมากแล้ววันนี้ ถังออกหมดไปสองถังนะครับผม โอเคครับคลิปหน้าเราจะไปไหนกันนั้นโปรดติดตามชมนะครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
Tribal Fever.